The chow chow shimmy, the wow wow shimmy, the how how shimmy, the now now shimmy, the ooh.
พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มันมีวิศวกรอยู่คนหนึ่ง มันไม่มีงานทำ มันก็เลยเอ๊ะ จะทำไงดี จะมีเงินใช้ ก็เลยไปเปิดคลินิก แต่ไม่ได้เป็นหมอนะ เป็นวิศวะ แต่อยากเปิดคลินิก ถ้ารักษาหายอ่ะ ขอห้าร้อย แต่ถ้ารักษากับเราแล้วไม่หายอ่ะ ให้เลยพันหนึ่ง โอ้โห ทีนี้มันก็เป็นข่าวไง ไปถึงหูหมอคนหนึ่ง
อ๋อ
หมอคนเนี้ยมันรู้ว่าไอเนี้ยมันไม่ใช่หมอจริงหรอก เป็นวิศวะ แล้ว